สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูเส้นนะคะ หมี่กะทิ วันนี้จะทำหมี่กะทิกาฬสินธุ์นะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการแช่หมี่ก่อนนะคะ วันนี้ใช้หมี่ยี่ห้อนี้เส้นเหนียวดีค่ะ แช่น้ำห้านาทีนะคะ พอครบห้านาทีก็นำไปลวก เราจะใช้เวลาลวกน้ำเดือดๆแค่สองนาทีพอนะคะ ถ้านานกว่านี้เดี๋ยวเส้นมันจะเละค่ะ พอครบสองนาทีเราก็จะนำไปล้างน้ำเย็นทันทีนะคะ จากนั้นพักให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะนำมาคลุกด้วยกระเทียมเจียวนะคะ คลุกด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะลวกผักนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปใส่น้ำมันลงไปค่ะ วันนี้เราจะลวกผักบุ้งกับถั่วนะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ ลวกพอสุกเสร็จแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นพักไว้ก่อนนะคะ หมี่กะทิต้องใช้ถั่วที่คั่วใหม่ๆนะคะ จะทำให้น้ำแกงของเราหอมมากๆค่ะ คั่ววันนี้ก็ใช้วันนี้เลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกะทิ มีหมูบด มีพริกแกง มีน้ำตาลมะพร้าว มีน้ำมะขาม มีเต้าเจี้ยว มีน้ำปลา มีผงปรุงรส มีเกลือ แล้วก็มีถั่วลิสงคั่ว มีพริกขั่วไว้สำหรับโรยหน้านะคะ ต่อไปเราจะเริ่มลงมือทำเลยค่ะ วันนี้ใช้กะทิสดหนึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไป เอาหัวใส่ลงไปก่อน เคี่ยวจนแตกมันนะคะ พอแตกมันเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้เข้ากันกับกะทินะคะ เคี่ยวไปนานพอสมควรจนกะทิเราแตกมันเข้ากันดีกับพริกแกงนะคะ มันก็จะสีสวยมากๆ พอได้สีที่ต้องการแล้วเราก็จะใส่หมูบดลงไปค่ะ คนให้หมูบดมันแตกกระจายออกนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อน จากนั้นก็เติมน้ำหางลงไปที่เขาให้มาใส่ลงไปหมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ยกเว้นถั่วลิสงค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดพล่านๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ชิมรสดูค่ะ ถ้าได้รสที่ถูกใจเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็คนด้วยนะคะ ไข่ไก่จะได้กระจายออกค่ะ คนไปจนไข่สุกนะคะ พอไข่เริ่มสุกเราก็ใส่ถั่วลิสงที่เราบดไว้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เคี่ยวต่อไปสักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เตรียมจัดจานเลยค่ะ ก็จะมีเส้น มีผัก มีพริก มีมะนาวนะคะ จัดเรียงใส่จานเสร็จแล้วก็นำน้ำกะทิที่เราทำไว้ราดลงไปเลยค่ะ ตกแต่งด้วย หอมทอด พริกทอด แล้วก็บีบมะนาวค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ